อย่าเพิ่งหมดหวัง นี่คือสัญญาจากอัลลอฮ์สำหรับผู้ที่ไม่ยอมแพ้ คุณเคยร้องไห้เงียบๆคนเดียว ทั้งที่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครรู้ แต่คุณก็ยังยืนอยู่ ยังสู้ ยังไม่ยอมล้ม แม้หัวใจจะใกล้พัง รู้ไหม อัลลอฮ์เห็นทุกอย่าง และพระองค์มีสัญญาสำหรับผู้ที่ไม่ยอมแพ้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hayat Zamzam วันนี้เราขอแบ่งปันคำสัญญาจากพระองค์ที่อาจเป็นพลังให้คุณลุกขึ้นอีกครั้ง หนึ่ง อัลลอฮ์สัญญาว่าหลังความยากลำบากจะมีความง่าย พระองค์ตรัสไว้ถึงสองครั้งในซูเราะห์เดียวว่า แท้จริง หลังความยากลำบากย่อมมีความง่าย กุรอานซูเราะห์อัลอินชิเราะห์อายะที่ห้าถึงหก ไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่มันคือคำสัญญา และพระองค์ไม่เคยผิดสัญญา สอง ผู้ที่อดทนจนถึงที่สุด คือผู้ที่อัลลอฮ์รักมากที่สุด ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่อดทนและทำดี ความเหนื่อยของคุณจะไม่สูญเปล่า สาม ทุกการอดทนจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่มีขีดจำกัด อัลลอฮ์ตรัสว่า แท้จริง ผู้ที่อดทนจะได้รับผลตอบแทนอย่างไม่มีขอบเขต กุรอานซูเราะห์อัลซุมัร อายะห์ที่สิบ ทุกน้ำตา ทุกความเงียบที่คุณกลืนไว้ พระองค์กำลังนับและจะตอบแทนมันทั้งหมด สี่ ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ คือผู้ที่อัลลอฮ์เลือกใช้เพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เคยถูกปฏิเสธ โดนขว้าง โดนดูถูก แต่เขาไม่เคยล้มเลิก และในที่สุดเขาเปลี่ยนทั้งโลก แล้วคุณล่ะ อัลลอฮ์อาจกำลังเตรียมคุณอยู่ก็ได้นะ ถ้าคุณยังยืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ นั่นแสดงว่าคุณยังไม่แพ้ และผู้ที่ไม่ยอมแพ้ คือผู้ที่อัลลอฮ์จะยกย่องในเวลาที่เหมาะสม หากคลิปนี้สะท้อนใจคุณ โปรดกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน COMMENT ว่าคุณอดทนเพื่ออะไรในชีวิตนี้ แชร์ให้คนที่คุณรักที่กำลังจะยอมแพ้ และ Subscribe ช่อง Hayat Zamzam เพื่อเติมศรัทธาใหม่ทุกวัน สรุปวันนี้ พระองค์ไม่เคยลืมคนที่ยังสู้ และเมื่อคุณไม่ยอมแพ้ พระองค์จะไม่ปล่อยให้คุณล้มเปล่าเปล่า วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์